ช่วงนี้จะพาไปที่ปากช่องนครราชสีมากันหน่อยค่ะ เห็นมาว่าบรรยากาศที่นั่นดีทีเดียว
ค่ะ
เสียงเพลงก็ไพเราะนะคะ เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มีการโพสต์รูปภาพใน IG Story ก็มีใน IG ส่วนตัวก็มีนะคะ เป็นทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว แต่ช็อตเด็ดเห็นจะเป็นช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ กรณีที่คุณอุ๊งอิ๊ง คุณทักษิณ
ค่ะ
คุณอนุทินนอกจากจะร่วมเฟรมกันแล้วนะคะ ยังร่วมโชว์ลูกคอกันด้วย จะร้องบทเพลงอะไรนั้นพาคุณผู้ชมไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนค่ะ
ค่ะ โอ้โห บรรยากาศนี่มันชื่นมื่นรื่นรม
ค่ะ
ควงคู่กันคุณทักษิณเนี่ยคู่กับลูกสาวใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนด้านหลังนั่นคุณอนุทินใช่ไหม
คุณอนุทิน
แล้วผู้หญิงข้างๆคุณอนุทินนั่น น่าจะเป็นนักร้องเนาะ
ดิฉัน น่าจะเป็นนักร้องไปดิฉันพยายามดูแต่ไม่น่าใช่ภรรยาคุณอนุทินนะจริงๆ
อ๋อนี่รีสอร์ท
แต่ถ้าจำผิดขออภัยนะคะคือดิฉันก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาภรรยาท่านเท่าไหร่
ค่ะ ดิฉันว่าไม่ใช่น่าจะเป็นนักร้องประจำวง
ค่ะ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเขาใหญ่ใช่ไหม
เขาใหญ
โค่ราช
อยู่รีสอร์ทคุณอนุทินเลย
แรนโชชานวีรีสอร์ทหรูของคุณอนุทินนะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าไปกันหมดเลยมีใครอ่ะมีคุณทักษิณมีครอบครัวของคุณโอ๊คพานทองแท้แล้วก็มีภรรยามีหลานๆไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วก็บอกว่าคุณตาคุณปู่ที่รักของพวกเรามาแล้ว4อีก3กำลังตามมานะคะเขาไปพักกันที่รีสอร์ทของคุณอนุทินนี่แหละแล้วไปกันแบบขนาดนี้มีหรอเจ้าของจะไม่มาถูกไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณอนุทินก็มาต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนบทเพลงเมื่อสักครู่ที่ได้ยินกัน When You Say Nothing at All
เพราะอยู่นะ
ใช่ค่ะร้องเพราะทีเดียวโดยเฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งนะนอกจากตอนดินเนอร์พักร่วมก็โชว์ลูกคอร่วมกันแล้วมารอบนี้ควงคุณพ่อมาโชว์ลูกคอร่วมกับคุณอนุทินด้วยแต่ประเด็นทางการเมืองมันมีสัญญาณนัยยะอะไรหรือเปล่าแม้ว่าเอาจริงเชื่อเลยถ้าไปยื่นไมค์สัมภาษณ์คุณอิงคุณอนุทินก็จะบอกว่าไม่เกี่ยวก็พาไปพักผ่อน
ค่ะ นั่นน่ะสิ วันหยุดยาวไง
แต่คนการเมืองอะนะไปเจอกันอย่างนี้จะปฏิเสธเรื่องการเมืองมันก็คงไม่ได้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะคอการเมืองเขาก็ตีความไปแล้วว่าแน่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยหึ่มหึ่มกันอยู่นะเรื่องกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ย
ใช่ค่ะ
สรุปจะเอายังไงกันแน่มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เอาจริงคือทีมข่าวเนชั่นทีวีของเรานะคะมีบทวิเคราะห์ก็หาทางออกกลางๆให้
ค่ะ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นมีไหมมีเหมือนกันค่ะจะทำยังไงได้นะคะยิ่งปรากฏภาพแบบนี้อดีตนายก ของพรรคเพื่อไทยอย่างคุณทักษิณเองแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เรียกว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณ โดยแท้ของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ค่ะ
พอไปอยู่กับคุณอนุทินแบบนี้โอ้โหที่ผ่านมาก็แม้ว่าจะมีข่าวระหองระแหงระหว่างภูมิใจไทยและเพื่อไทยแต่พอเจอภาพนี้เข้าไปทุกอย่างสยบได้หมดเลยทีนี้แนวทางกัญชาล่ะ
ค่ะ
มันจะไปรอดปลอดโปร่งยังไงได้บ้างคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะเรื่องกัญชามีทางออกกลางๆค่ะที่ไม่ต้องดึงกลับเป็นยาเสพติดสถานเดียวเท่านั้นแต่สามารถผลักดันกฎหมายกัญชากัญชงนะคะที่ตกไปตั้งแต่สภาชุดที่แล้วให้ฟื้นกลับมาแล้วเสนอกลับเข้าไปใหม่ได้เพิ่มเติมเนื้อหาก็คือเน้นไปเลยเรื่องการจัดโซนนิ่งควบคุมการใช้เชิงสันทนาการแล้วก็เข้มงวดต่างๆกฎหมายก็ระบุเข้าไปอันนี้น่าจะเป็นทางออกของปัญหาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตานับจากนี้คือการจะออกมาขยับของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเกี่ยวอะไรด้วยเดี๋ยวหลายคนก็ถามคุณพีรพันธ์ท่านเป็นรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมและเป็นประธานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดค่ะท่านน่าจะทำหน้าที่ปลดชนวนครั้งนี้ด้วยการตีกลับข้อเสนอดึงกัญชากลับเป็นยาเสพติดแล้วหาทางออกกลางๆให้ไปปัดฝุ่นกฎหมายกัญชากัญชงขึ้นมาใหม่พร้อมทำความเข้าใจกับสังคมนะคะโดยรัฐเองไม่ต้องเสียงบเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบความเสียหายจากนโยบายที่กลับไปกลับมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรอลุ้นกันความชื่นมื่นน่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องหลังจากภาพนี้นะคะ
ค่ะ